สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีอีแม่
สบายดีพี่น้องพวกกำลังจะไปคอยเบิ่งหมอลำสำหรับหมอลำสิมาลำในงาน
บรรยากาศฝนกะ
ฝนกับเกลือมือสีมือ
มืดสาธุแม่แล้วการแล้วงานจังลง แล้วการแล้วงานจังลงนะแม่ฝนก็ได้เนาะ ปะเอ้ย เออเขาเจ้าตั้งบ่ได้ยากได้ มานาของไผ่นะค่ำๆ4 โมงเขาเจ้ามาฮอดเขาเจ้าก็เศร้าเมื่อย กินนั่นกินนี่ แล้วเสย ฝนก็ลงเม็ดปกเปกปกเปกปกเปก ฝนลงเม็ด ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง อ้าวสิเมื่อแล้วบ่นี่ ฝนก็ลงเม็ดแล้วพี่น้อง มืดมา มืด รอคอยหมอลำพี่น้อง รอคอยหมอลำว่าแม่นรอคอยอีหยัง <laughs> รอคอยหมอลำ
ออกไปชอบมาว่าหนทางเจ้าเจ้า
ฮะ ฮะ เอ้ยล่า
เวลา
ตอนนี้ซุมเฮาก็รอคอยหมอลำเนาะเพราะว่าค่ำแล้ว สิ4 โมงแล้วยังบ่เห็นรถหมอลำมาแต่เพิ่นโทรมาบอกเอ้า ปกเปกลงแล้วไปหาลูกก่อนพี่น้อง ลูกคอย ปกเปกปกเปกมาเลย ไปหาลูกคอยก่อน แม่ แม่เอาบักลาได้แม่ บักลาอยู่เด้งดึง อยู่นี่ลูกอยู่นี่ นั่งอยู่ลูกนั่งอยู่ ไปไส ไปหาอ้าย เพิกเพิกเพิก
เห็นน่ะเขาใส่กันน่ะเขาใส่อยู่บ่ได้แล้ว
ซ้ำนี่แล้วมาบ่แห้งดอก
เขาใส่งัวกิน บ่ เขาว่าบ่บูด
ฝนตกพี่น้องเอ้ยมืด มืดกึบมืดกอง ผ้าเหลือมบ่ ระบาวของเฮาเด้ โอเคหูเรื่อง โอ้ยฝนตกลงยับเข้ามา
ผ้าพะเนาะตากคนเนาะ
เออ
สิตายซะเนาะ
เฮ้ยโตคือบ่เอาเข้าตารางเหล้านะเฮ้ยป้า เอาเธอบ่เสียไปจอดตากฝนมันแจ้งแล้วเด้นี่ แจ้งแล้ว
เนาะอีซะเนาะ
โอ้ยรถหมอลำก็จะไม่นานมาฮอดเนาะ
อีกแล้ว
ฮะ โอ้ยฝนตกอีกแล้ว เอ้า
เจ้า
เอ้า
แม่
ตกอีกแล้วเช้าแล้ว
อู้เดี๋ยว แม่มึงก็แก่
อุ้ยผ้าดังลูก ผ้าดัง
แม่มึงจับ
แท็กเอาไว้แล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ฟ้ากะฮ้อง เด้กะเจ้าสิมั่งอยู่ มาแล้วมาแล้ว
เพื่อตั้งแล้วมันสิบ่เที่ยงคืนซะบ่
โอ้ยข้าเจ้าแห่งกำหนดเวลามาพอแห้ง
บ่เขาก็สิตั้งไว้แท้ป่ะ
หน้าห้องไผ่นะข้าเจ้ามาฮอด4 โมงกว่า
อันนี้ก็4 โมง
เฮ้อ มึงแน่ลูกรถใหญ่
ยัง
รถใหญ่
ยังเดี๋ยวนี้
เจ้ากำหนดเวลาอะไรวะ
คนงานเขาหลายเนาะ
ข้าเจ้าหลายคน
มันสิเสือสาดยามฝนตกมันสิยากมันตกฝนตกแต่บ่ตกแต่บ่คนหัวมันไหลลงไป
นี่ไปไหนล่ะครับ ไป
คน
นี่ไปไหนล่ะ
มื้อแรกว่าสิเต้นคักเนาะเฮ้ยโอ้นี่
เฮ้อลูก
แม่เรา
หนาว
หนาวโอ้ยสำนีก็หนาว
แม่
เออ กอดกัน บางแน่นะรถมันเข้ามาบ่ได้นะลูกรถหมอลำนะ
อาชว่าแล้วพูดยืนตอนทับอย่างดี <laughs> จะไปเที่ยว
แม่ ได้ ได้อยู่นุ่ม ได้อยู่นุ่ม
หลายหิวนม เอออีแม่ถ่ายคลิปแล้วก่อนอีแม่จะไปซื้อให้
แต่น้อยไปเอิ้นอันภูมิมาเร็ว
ไปเอิ้นไปน่ะน่ะผาดังไปเอิ้นปูกี้มาแล้วไว้
ๆตัว มาบน กูเห็นแล้วกูที่กูมากนะอยู่เทิงเวทีนะ
<laughs> อยู่เทิงกันนะบ่
มึงคือด่ามแท้บ่ กลับมาแต่งองค์ทรงเครื่องว่าอันนี้ได้ดี
รถไฟนี่ รถเจ๊ใบ
รถไฟน่ะ
ขวดไหมดึงสเล้งเข้าไปอีกดู นี่มาพี่
<laughs> สัตว์มันตรวจ
จอดนี่แล้ว
แม่ได้อยู่นุ่ม
ไปบอกกันลุงกี้มาเนี่ยไป
ได้อยู่นุ่ม
บอกลุงกี้มาพอบอยไป
ได้อยู่นุ่ม
ไปไว้วัน
ได้อยู่นุ่ม
ว่าแล้วห่านนั่นนะทางๆที่กูนา
ได้อยู่นุ่มแม่
เห็นบ่ได้ห่าน
ดูเอาแม่แม่ดู
เออ
แม่ แม่ดูเอา
ทางๆที่กูอัน มั่างหัว
เอาออกรถ
แม่ดูเอา
ต่างวางได้บ่
เขาตั้งวางลุ่มผู้ยังได้ก็ได้เอาออกอยู่แล้วรถไทยนะบัดคนมาเบิ่งหันเด้
อะไรรถน้ำเลือกกระตันทาง
รถโอ้ยรถลำเลียงตันทาง เฮ้ยโตสิเมื่อ10 ล้อบ่เฮ้ย โตเมื่อ2 ล้อหนึ่งเฮ้ยนั่นน่ะ มาพี่ลูก
เอาอยู่ยัง
เออไปเบิ่งไปเบิ่งหิวแห้งก็ไปเบิ่ง
แม่บัวยัง แม่บัวยัง แม่อยู่นุ่มแม่ อายุนุ่ม แม่อายุนุ่ม แม่อายุนุ่มแม่ มัว
หิวนมในไสลูก
หน้าเบาเอ เบาเอแล้วมัน นี่เปิดอยู่แล้ว
อย่าพาลูกให้รถเข้ามาก่อน ออกเด้อลูกออกเด้อหันเด้อ
ลมไปอีก ลมวิ่งเขาเลยก็ได้ เหยียบเบรกลงอยู่
สิบ อืม โอเคโอเคลูกโอเค
เขาเบรกหนาไว้
ทางหลังเด้อถอยไปนะ เออ จะแม่นห้องเด้อลูกเอ้ย โต๊ะตัวนี้แหล้วอย่างมันโบวิดนี่ เอ้ามาหอนหาหอนมาบ่ได้
เหยียบอยู่ท้าย ไล่ขึ้นกันโดด แม่ห้องตีไป
เดี๋ยวก่อนดอกคันข้าเจ้าเขามาหันกับไปนี่ก็ได้นี่ คันข้าเจ้าเขามาได้ อืม อืม อ้ายเราบ่หายลงแล้วแต่แรก มันแคบ เออ เอ้ยแม่ถ่ายคลิปแล้วก็ลูกยังไป แม่สิพาไปซื้อดอก
แม่รถมาแล้ว
น่ะมาเลยนะ นะ นะข้าเจ้ามาเลยนะ วิทย์บ่เด้ เซ็ตเซ็ตเซ็ต
ไปเลยก็ยังบ่ได้ อายุกันไล่ขึ้นเลยแหละ
แข่งคำ แข่งคำเดชสงวน
ไม่รู้เวีย มิน
อย่าเล่นแล้วนั่นลูกอาบน้ำแล้วแหละ
ขาเบิ้งขาเบิ้งขาเบิ้งเลย
คือหอดค่ำแท้ ออกจากบ้านจักโมง
10 โมงประมาณ10 โมงเช้า อันนี้มันก็ซ้ำเอาเก็บเอาคนแต่ละคนเอง
เพราะเก็บมานำทางบ่
เออ
บริเวณ
ของเมื่อคืนนี้เนาะ
เจ้าเป็นยังเป็นคารองวะ
บ่จักจะไปแข่ง
<laughs>
ได้รับเป็นเพลงก็มี
อันนั้นบ่แม่นสิคุณน่ะ
ผู้นางในรถจักรนั่น
เดี๋ยวหานางเอกสบาย
พระเอื้อยพุ่นพระเอกอยู่พุ่น
ได้เสียไหมอีกไร
เสือป้ามันซื้อใหายแต่บุญห้อยปัง